ขอกราบ นอบน้อมต่อองค์พระพุทธบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรมญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านนั้น พระองค์ท่านได้ทรง เมตตาแสดงธรรมกลับมา กับเราทั้งหลาย ดังนี้ว่า พระยาธรรมเอ๋ย จงฟังธรรมนี้ ด้วยความตั้งใจเถิดลูก เมื่อตั้งใจแล้ว ก็ให้จง พิจารณาธรรมนี้ ตามเถิดลูก ลูกเอ๋ย สิ่งที่เรียกว่าเรานี้ มีอะไรบ้างเอ่ย ที่ซ่อนอยู่ในเรา เรารู้จัก ตัวตนของเราแล้วหรือยัง รู้จัก สิ่งที่ซ่อนอยู่ในเราแล้วหรือยัง อะไรเอ่ย ที่เรียกว่าเรา ลูกเอ๋ย จงพิจารณา เป็นลำดับลำดับ ตามนี้เถิดลูก มีอะไรซ่อนอยู่ในกาย กายของเรานี้ ซ่อนอะไรเอาไว้อยู่ กายนี้ ที่สมมติว่า ชื่อนั้น สมมติว่าชื่อนี้ กายที่สมมตินี้ มีอะไรซ่อนอยู่ในนั้น ลูกเอ๋ย ร่างกายของเรา ซ่อน ด้วยธาตุของ ดินน้ำลมและไฟ ร่างกายของเรานี้ ประกอบเอาไว้ ด้วยสี่ธาตุนี้ ถ้าขาดธาตุใดธาตุหนึ่งไป หรือ ถ้าธาตุใดธาตุหนึ่ง พังไป เสื่อมไป หายไป ไม่ปกติในกายของเรา เราก็จะเจ็บปวด เราก็จะต้อง ทุกข์ทรมานกว่ากายนี้ก็จะเสื่อมพังไป ร่างกายของเรานี้ ซ่อนด้วยธาตุ ทั้งสี่ คือดินน้ำลมไฟประกอบเอาไว้ จึงเรียกว่าเรา ที่มองเห็นอยู่ ว่าเป็นเรานี้ นอกเหนือจากการ ซ่อนดินน้ำลมไฟแล้ว ก็ยังซ่อนเอาไว้ ด้วยความเจ็บปวด ที่เรานี้ ได้รับในร่างกายอีก ความเจ็บปวด เกิดขึ้นอยู่ในเรา เราเจ็บ ทุกข์ทรมาน ในร่างกายนี้ ซ่อนด้วยความเจ็บปวด และยังซ่อน ด้วยหน้าที่ต่างๆที่ต้องดูแลร่างกายนี้ ดูแล ถ้าหนาว ก็ต้องหาความอบอุ่นให้ ถ้าร้อน ก็ต้องหาความเย็นให้ ต้องดูแล ถ้าเกิดมันหิว ก็ต้องหา อาหารมาเติมให้ ร่างกายนี้ขาดสารอาหารอะไร ก็ต้องดูแล มันคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของเรา และยังมีภาระหน้าที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกายนี้อีก ถ้ากายนี้ มีพันธะผูกพัน กับใคร เราก็ต้องดูแลบุคคลผู้นั้น เพราะมีพันธะผูกพันกัน เราคลอดออกมาเกิดออกมา มีพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้อง โตมาก็มีเพื่อนฝูง โตมาก็มีครอบครัวมีลูก มีหน้าที่การงาน มีสิ่งต่างๆมากมาย ที่เรานั้นต้องรับผิดชอบดูแล และมันก่อเกิดเชื่อมต่อมาจากการมีร่างกายนี้ ร่างกายนี้ยังซ่อนด้วยกฎของธรรมชาติ คือเกิดมาแล้ว ก็ต้องโต โตแล้วก็ต้องเจ็บแก่และตายไป ร่างกายนี้ยังสามารถเสื่อมได้ พังได้ เจ็บปวดได้ หายไปได้ อยู่ตลอดเวลา ลูกเอ๋ย นี่แหละลูก ที่เรียกว่าร่างกายของเรา ร่างกายของเรา มีสิ่งที่ซ่อนอยู่ในนั้นเยอะแยะมากมาย ที่เราไม่เคยมองเห็นมัน ไม่เคยสำรวจดูตนเอง ว่าเรานี้ ที่เรียกว่าเรา คืออะไรที่มีอยู่ในตัวของเรา แท้ที่จริงแล้ว ตัวของเรา กายนี้ ที่เรียกว่าเรานี้ ก็ซ่อนด้วยสิ่งทั้งหลายที่กล่าวมานั้น และสิ่งทั้งหลายนั้น ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเหตุของทุกข์ทั้งนั้นเลย ลูกเอ๋ย การที่เราครองร่างกายนี้อยู่ จึงเป็นสิ่งที่หนักหนอ จึงเป็นสิ่งที่หนักที่เราต้องคอยแบกมันเอาไว้ แท้ที่จริงแล้ว มันก็คือแค่ธาตุดินน้ำลมไฟ ก่อตัวมารวมไว้ เป็นธรรมชาติ และต้องดำรงไปตามธรรมชาติ ต้องมีความรู้สึกสุขทุกข์ เมื่อเราได้รับสิ่งที่สมปรารถนา เช่นถ้าร่างกายหิว เราได้กินของที่ร่างกายนั้นต้องการ ถ้าร่างกายหนาว เราก็หาความอบอุ่นมาให้ เป็นเช่นนั้น ลูกเอ๋ย สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ที่เรียกว่าร่างกายของเรา จึงเป็นเหตุของทุกข์ ทำให้เรามีหน้าที่ ทำให้เราต้องดำเนินชีวิตไป ทำให้เราต้องแบกเอาไว้ ดูแลธาตุทั้งสี่ ไม่ให้แปรปรวน เราจึงสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ เรียกว่าเรา และถ้าเกิดว่าวันไหน กายนี้ ดับไป พังไป จิตของเราจึงหลุดจากการที่ต้องแบกมัน แบกให้หนัก แบกให้เหนื่อย แบกให้เจ็บให้ปวด แบกให้ทุกข์ แบกให้ลำบาก กายนี้จึงเป็นเหตุของทุกข์ จึงเป็นสิ่งที่เราไม่ควรยึดติดเอาไว้ ว่าเป็นเราเป็นของของเรา เพราะแท้ที่จริงแล้ว เขาก็จะเสื่อมไป สลายไป ตามกาลเวลาของเขา และเขาก็ไม่ใช่เรา เมื่อเขานั้นจากเราไป เขาเพียงแต่เข้ามา ในช่วงเวลาสั้นๆ ช่วงหนึ่งเท่านั้น กายนี้ดับไป ความเจ็บป่วยก็ดับไปด้วย ความทุกข์ในกายก็ดับไปด้วย คนที่ตายแล้ว ดับแล้ว จากกายนี้ไป กายนี้ก็ไม่ต้องมีพ่อแม่อีกต่อไป ไม่ต้องมีลูกหลานบริวารอีกต่อไป กายนี้ไม่ต้องกินอีกต่อไป ไม่ต้องร้อน ต้องหนาว ต้องดูแล ไม่ต้องมีภาระหน้าที่ ความทุกข์ในกายนี้ก็จบลง ลูกเอ๋ย การจบลงในความทุกข์ของร่างกาย ร่างกายนั้นเสื่อมสลายไปพร้อมกับความทุกข์ ที่มันสลายหายไปจากเรา ฉะนั้นกายนี้จึงไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา เขาเป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นมา จากธาตุดินน้ำลมไฟ แล้วก็มีสิ่งต่างๆมากมายที่เกี่ยวข้องกับเขา ทั้งความรู้สึกที่ต้องดูแลกายนี้ สุขทุกข์ต้องแสวงหาให้มัน ทั้งความต้องการภาระหน้าที่ การดูแลสุขภาพความเจ็บป่วยของร่างกาย มันเกิดขึ้นมาพร้อมกับร่างกาย และดับลงไปพร้อมกับร่างกาย แท้ที่จริงแล้ว มันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา แล้วทำไมล่ะ ทำไมเราจึงต้องมาแบกมัน มีมันเอาไว้ทำไม ในเมื่อมันไม่ดีกับเรา ในเมื่อมันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ลูกเอ๋ย ยังมีเหตุอีกมากมาย ที่ซ่อนเอาไว้ ในคำว่าทำไม ทำไมเราต้องมาเกิด เหตุที่ซ่อนอยู่ ในการที่ต้องมาเกิด ต้องมามีร่างกายนี้ ก็เพราะว่ามาจากเชื้อ การที่จิตของเราติดเชื้ออยู่ เชื้อคือความรัก ความโลภ ความโกรธ และความลุ่มหลง สี่เชื้อนี้ทำให้เรา ยังยึดติด ทำให้เรายังเบียดเบียน ทำให้เรานี้ยังอยาก ความอยากความยึด การเบียดเบียน จึงทำให้สร้างกรรม กรรมที่ไม่ดีบ้าง ดีบ้าง จึงส่งผลให้เราต้องมาเกิดอยู่ในร่างกายนี้ ได้ร่างกายนี้มาครอบครอง ดำเนินชีวิตไปตามธรรมชาติของมัน เพื่อทดสอบความดี ความชั่ว ทดสอบความลุ่มหลง ความไม่ลุ่มหลง ในกายนี้ ลูกเอ๋ย เชื้อเหล่านี้แหละลูก คือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในการเกิด การเกิดของเราจะไม่มีเลย ถ้าหากว่าเชื้อเหล่านี้ ดับจากเราไปได้แล้ว การที่เรานี้ ยังต้องเกิดอยู่ ก็เพราะว่าเรายังมีเชื้อเหล่านี้อยู่ ทีนี้ เมื่อผ่านจากเชื้อไปแล้ว เรารู้แล้วว่า อะไรเอ่ย ที่ซ่อนอยู่ในเชื้อ ที่ซ่อนอยู่ในการเกิด เมื่อเรารู้แล้ว เราก็ทวนไปดูเรา แล้วถ้าอย่างนั้น เราล่ะเราเป็นใคร เราก็คือดวงจิต แล้วอะไรล่ะ ที่ซ่อนอยู่ในดวงจิตอีก ดวงจิตซ่อนด้วยความรู้สึก รู้สึก รับรู้สุขและทุกข์ที่จรมาและจรไป ความรู้สึกเหล่านั้น เรารู้สึก แต่ว่าเราไปยุ่งกับมัน ยุ่งกับสุข ยุ่งกับทุกข์ สุขมาแล้วเรารับเอาไว้ ทุกข์มาแล้วเรารับเอาไว้ ก็เลยทำให้ก่อตัว ขึ้นมา มีตัวมีตนขึ้นมา ก็เลยรับ เอาเชื้อของกิเลสและตัณหา เข้าไปสั่งสม ฉะนั้นดวงจิตของเรา ก็ถูก ซ่อนเอาไว้ด้วยความรู้สึก ฉะนั้นบุคคลผู้ใด ที่จะบำเพ็ญและปฏิบัติ จนกว่าจะหลุดพ้นนั้น จึงต้องอยู่เหนือความรู้สึกสุขทุกข์เหล่านั้น เมื่อเรา ฝึกฝนตน ให้อยู่เหนือความรู้สึกทั้งปวง สุขทุกข์ ที่ผ่านไปผ่านมา รู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เราจงอยู่เหนือมัน แล้วเรา จึงสามารถดับการเกิดของตนได้ อย่างแท้จริง ลูกเอ๋ย นี่แหละลูก สิ่งที่เรียกว่าเรา กายนี้ซ่อนด้วยธาตุดินน้ำลมไฟ ความต้องการต่างๆของร่างกาย ซ่อนด้วยภาระหน้าที่ สิ่งที่ต้องดูแลแต่เขาไม่ใช่เรา กายนี้ก็เกิดขึ้นมาในเรา เพราะว่าเรายังมีเชื้อกิเลสตัณหา คือรักโลภโกรธหลง ความอยาก ลูกเอ๋ย ถ้าเกิดว่าเราฝึกดับสิ่งเหล่านี้ไปแล้ว ค้นหาเข้าไปลึกเข้าไปอีก คือเจอจิตของเรา จิตเราที่ยังมีจิตอยู่ มีที่ตั้งของจิตอยู่ เพราะยังมีความรู้สึกสุขทุกข์อยู่ เมื่อความรู้สึกสุขทุกข์ยังมีในดวงจิตของเรา เราก็เลยคล้อยตาม พอคล้อยตามก็เลยเป็นเหตุของกิเลสตัณหาที่จรเข้ามา ทีนี้เมื่อเราสลายความรู้สึกสุขทุกข์นั้นไปแล้ว เราจึงจะสามารถเป็นอิสระ จึงจะสามารถดับการเกิดได้ นี่แหละลูก คือสิ่งที่ซ่อนอยู่ ในสิ่งที่เรียกว่าเรา ที่เรียกว่าตัวตนของเรา สมมุติที่ซ้อนอยู่ เหนือสมมุติ สมมุติในกายหยาบ สมมุติในความรู้สึกสุขและทุกข์ อยาก สมมุติ ที่อยู่ในเชื้อของความต้องการต่างๆ ความรัก ความโลภ ความโกรธ และความลุ่มหลง สมมุติเหล่านี้ซ้อนสมมุติซ้อนกันเข้าไป ก่อตัวขึ้นมาเรียกว่าเรา เราจึงติดอยู่ในนี้ หลงอยู่ในนี้ และคิดว่านั่นคือเราจริงๆ แต่ถ้าเกิดบุคคลผู้ใด ที่สามารถประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญตน จนเห็นและเข้าใจ ในกาย เข้าใจในเชื้อในเหตุของการเกิด เข้าใจความรู้สึกสุขทุกข์ที่มันปิดจิตของเราเอาไว้ และอยู่เหนือสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ บุคคลผู้นั้นก็ย่อมสามารถที่จะพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้ ลูกเอ๋ย แท้ที่จริงแล้ว ที่เรียกว่าเรานี้ ก็คือความทุกข์เท่านั้นเอง ทุกข์เพราะว่าเรารู้สึก เดี๋ยวก็รู้สึกว่าสุข เดี๋ยวก็รู้สึกว่าทุกข์ ทุกข์เพราะว่าเรามีเชื้อของ ความรักโลภโกรธหลง ความอยาก คลุมจิตของเราเอาไว้ ทุกข์เพราะว่ามีกายนี้ ที่หนักที่ต้องแบก ต้องทำต้องดิ้นรนไป ต้องดูแล หน้าที่ภาระต่างๆลุมล้อมเข้ามา เห็นไหมล่ะลูก เราก็เป็นแค่ความทุกข์ ที่มันก่อตัวขึ้นมา เป็นก้อนเป็นก้อน และก็หลอกเราว่าคือเรา หลอกว่านั่นแหละ คือตัวตนของเรา เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว จงพิจารณา ถอดถอนเถิดลูกเอ๋ย ถอดถอนความยึดติดในกาย เพราะแท้ที่จริงแล้ว ไม่มีเราอยู่ในนั้นเลย เพราะแท้ที่จริงแล้ว เขาไม่ใช่เราเลย เขาเกิดขึ้นมา เขาจะดับไป เขาไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ความรักโลภโกรธหลง สิ่งเหล่านี้เชื้อเท่านั้น เชื้อที่ทำให้เราเจ็บป่วย ทำให้เราเกิดความทุกข์ ทำให้เราต้องเกิดมา ฉะนั้นเรา ไม่ไปยุ่งกับเขาดีกว่า ไม่ต้องรัก ไม่ต้องโกรธไม่ต้องโลภไม่ต้องหลง ช่างเขา ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา พยายามดับสิ่งเหล่านี้ออกจากเราไป กายเราก็ไม่สนใจแล้ว เชื้อเราก็ไม่สนใจแล้ว ทีนี้เราก็ไปดูที่จิตของเรา ความทุกข์เข้ามาจรเข้ามา เรายังติดอยู่ในความทุกข์นั้นไหม ในความรู้สึกนั้นไหม ความสุขจรมา เรายังติดอยู่ในความสุขนั้นไหม ถ้ายังติดอยู่ อย่าไปยุ่งกับเขาลูกเอ๋ย เขาไม่ใช่เรา เขาคือแค่ความรู้สึก เขาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเรา สุขก็ไม่เอาทุกข์ก็ไม่เอา วางเฉย จิตของเราจึงจะเข้าถึง ความเป็นอิสระอย่างแท้จริง จึงจะไม่โดนและไม่ถูก สิ่งสมมุติเหล่านั้น ควบคุมเอาไว้ให้ตกเป็นทาสของเขา เมื่อนั้นแหละลูก เราจึงจะสามารถดับการเกิดของตน ชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้ จงประพฤติปฏิบัติ กระทำเช่นนี้เถิดลูก นี่คือแนวทาง ที่ลูกนั้นจะชนะ ต่อการเกิดได้ อย่างแท้จริง และคือความเป็นจริง ที่ซ่อนอยู่ในร่างกาย ที่สมมติว่าเป็นเรา คือความเป็นจริงที่ซ่อนอยู่ในการเกิด ที่เรานี้ต้องได้เกิดมา คือความเป็นจริงที่ซ่อนอยู่ในดวงจิตของเรา ที่ทำให้เราแอบหลง แอบยึด แอบเบียดเบียน แอบอยาก อยู่อย่างนั้น ถ้าดับความรู้สึกไปแล้ว จึงจะเป็นเราอย่างแท้จริง สาธุ